ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ29เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็กดโซโล่มานะครับผมวันนี้ก็เจอกับลิงเนาะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม ทำไมเกมนี้พี่อัพ2มานะครับผมมันแล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะอัพนะครับผมแล้วแต่อัพได้หมดแหละ1 2นะครับผมไม่ตายตัวนะแต่ส่วนมากพี่ชอบอัพ1นะ1มันลด cooldown ได้ปาดอกรัวๆหน่อยนะครับผม เจ็บกว่าว่ะไม่ได้อะ สู้ไม่ได้นะครับผม <laughs> ต้นเกมนะครับผม รอเวล2ก่อนสู้ไม่ได้อะจริงพยายาม trade หลายหลายเกมแล้วนะลิงเนี่ย trade ไม่สู้นะครับผม ยกเว้นเราจะหลบตอนทุบได้อะตอนนี้คีไม่แตกคีไม่แตกแต่เจ็บกว่า เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้ก็ต้องกลับนะครับผม พี่ครับลดคำหยาบลงหน่อยครับพี่เดี๋ยวจัดให้เขาหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเขางอนนะครับผมช่อง hardcore ไง แค่นี้ก็เกมแรกนะครับผมของวันนะครับผม แต่เกมนี้พี่จะไม่ค่อยหยาบนะ เดี๋ยวจะดักลิงนะลิง ไม่น่ามาเว็บล่างจะชนอีกแล้วไม่น่ามานะครับผม จะไม่เล่นกับลิงเลยเนี่ยขอเล่นกับลิงก่อนได้ไหมสัก combo หนึ่ง เขียวยากว่ะลิงตัวนี้เก่งนะเนี่ยเป็นนะเนี่ย เชิงตึงอยู่นะครับผม ลิงน่าจะไปกลางนะ พี่ดูทรงแล้วเพราะว่าเขาชุดหนึ่งเขาหมดแล้วเขาไม่น่าจะเทกับพี่ต่อ น่าจะไปบนหรือเปล่าน่าจะไปกลางหรือเปล่าโอเคกลางโผล่ เพราะลิงเขาชุดเดียวอยู่แล้วถ้าเขาเอาไม่ลงเขาก็ต้องหนีนะครับผมถ้าหมด ulti เขาแค่หายตัวครั้งเดียวก็มี flicker แค่นั้นเอง skill เขา ค่อนข้างที่จะเล่นกับลิงยากนะครับผมฟอร์เรนอะ เอ้าเดี๋ยวลิงตายนี่ไม่ดู <laughs> นะครับผม ถ้าตีตั้งนานได้เนี่ยป้อมไม่ได้นะเนี่ยดูทรงละ ไม่น่าได้อะ ไม่ได้ก็เจ็บหรอว่าป้อมอะ ป้อมเท่าไหร่1,100 1,013โอเค ถ้าตีก็น่าจะแตกนะตีอีก3ทีก็แตกมั้ง3-4 ทีก็แตกแล้ว อยากเล่นแล้วอ่ะไม่เล่นเลยลิงไม่เล่นกับเราเลย อยู่ฟ้าหรือเปล่าคีล่า โดน แค่นั้นแหละ ไป175 บาทนะผมเหมือนกบจะมารวบเราด้วยนะเห็นเงาอยู่กบมาอยู่เจอลิงเรียบร้อยดูทรงแล้วตายอย่างเงี้ย ไม่รอด <laughs> พูดสุภาพนี้ไม่ค่อยใช่สไตล์พี่เท่าไหร่นะ สลิมอย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งปลาหอกตึงๆเพื่อนขอสักดอกเยี่ยมโดนไหมเยี่ยมยัด เอาเยอะเอาเยอะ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  ลิงจะทุบผมมะเนี่ย เอามาก่อน ลาดได้อยู่นะครับผม มีใครจะต่อไหม มีใครจะต่อป่ะ ดิงคิดเหมือนผมเปล่าดิง เองคิดเหมือนพี่เปล่า โดน จุ๊บพุ่ม โอเค เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนนะผมจะกลับมาใหม่ กูตายชัวร์อย่างเงี้ยกูตายชัวร์ รวย ไม่ใช่สไตล์พี่พูดไม่พูดคำหยาบเนี่ยเล่นไม่ออกว่ะ มึงไปไหนโอ้โหมันติดโดนกบ ไป อีกบไปมึงไง ลิงเอาป้อมกลางได้2ป้อมเลยนะเนี่ย เยอะอย่าให้มันรอดนะ ถ้ารอดนี่ไม่คุ้มนะ เราได้แค่2ตัวเองอะมึงไปไหน โดดที่แนว เยี่ยม ไม่ได้ไปเสียช็อตนี้ บอกเลยไม่ได้ไปเสียช็อตนี้ เอาได้คืนอยู่นะครับผม ได้กลางคืนได้ไง ต้องเอากลางคืนละ เข้ากลางเราไป2ป้อมอะ ขอบคุณครับผมที่แนวกดล้างให้ได้ไหมอาจจะแตกได้เนี่ยอยากเคลียร์เว็บไงหิวเงินไง <laughs> ครับผม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ยังไม่มีทอยไม่อยากห้าวเท่าไหร่นะ คีร่ามโดดที่เดียวหายเหมือนกันนะเนี่ยฟอเรนอะ
กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ๋อไอ้นี่ก็โป๊กกูจะได้ไปเฮ้ย อุตส่าห์เดินหลบแล้ว ตอนนี้ตอนไหนก็เอานะมึงเนาะ โหดูทุบดิ สองทีเนี่ยเกือบตายไม่เอาเพื่อน เล่นไม่ได้อะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เขา เราอยู่บนสองเล่นไม่ได้เพื่อน จะเล่นเหรอ เราเร็วกูตายไหมเนี่ย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เขาตายสองนะขึ้นบ้านได้เนี่ยต้องเอาแล้วจริงๆกบเองกบตัวเดียวเอง ได้สองตัวโอเคสวย
90 ยกจ้วงแทง ขอให้โชคเข้าข้างข้า มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เอาได้ไหม
ริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้
รอสลิมปลายโดนอ่ะ
แล้วกัน
ขอให้สวยเพื่อน ซีเนียลบอกสกิลป๊อปแล้ว เอาสวย
มาดวลกับข้า
โอเค ฟิกติดนะรีบไปหน่อย <laughs> นะครับผม อ้าวกบรวบอย่างนี้โดนนะ
ยกจ้วงแทง
โดนนะ ปลาไม่โดน เสียดายว่ะเพื่อน เสียดายลิเลียจัดเลย ได้ปะ รอเลี้ยว รอเลี้ยวเอาสุดด้วยนั่นน่ะ
จริง
<laughs> เกมนี้เล่นดีทุกคนเลยไหม สบายแล้วเราจริงๆ ใครยังไม่พอวะ ไล่สุดจังวะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
ไล่สุดจังอ่ะ เจ้าลืมไปแล้วใช่ไหมว่า มีฟอร์เรนอยู่ไล่สุดเหรอจ๊ะ
ยกจ้วงแทง
ลิเลียอยู่ในพุ่มนะ จะจุกกับหลังใช่ไหม เสีย flick ไม่เป็นไรได้อยู่รู้ว่าเขาจะ flick นะแต่รู้ว่าเขาจะพุ่งกลับหลังนะแต่ <laughs> ไล่ไม่ทันนะครับผม เดี๋ยวลิเลียจะตอดเลือดเราเนี่ย ถอยก่อนก็ได้นะครับผมให้เขาเคลียร์ไป ไม่อยากเสียเลือดเพราะโดนตอด ไม่คุ้มนะครับผม
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
อย่างน้อยก็ต้องแลกเลือดกันบ้างอะโดนตอดฟรีไม่เอาอะ ไม่คุ้ม
ระวัง Dark Slayer ให้
รำกันเถอะ
เดี๋ยวเคไปชิงก่อนมาไหม มาโดนอะ
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ไม่มา กบเปิดตีเขาเห็นแล้วอะ มึงรวบแล้วมึงจะหนีนะรวบแล้วมึงจะทิ้งขี้เพื่อนนะ รวบแล้วเอาให้ตายนะ ไม่ตายมึงโดนมึงโดน โอ้ไม่ไหวเพื่อน เจ็บ ก็รับให้เพื่อนเยอะอยู่อ่ะรับก็สร้าง damage เยอะ เขาไม่มี skill เลยแล้วนะหมดแล้วนะ
ออกมาแล้ว
จบ ชิวๆนะเกมนี้นะ <laughs> ไม่ได้ลำเดือดอะไรเลย ไม่ได้แบกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกับลิงแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากนะแต่ถ้าให้เลือกลิงกับมูหลาดพี่ชอบเจอใครมากกว่าเจอกับลิงดีกว่านะครับผมมูหลาดมันได้ยากนะครับผมเนาะ ก็เป็นไปได้ก็ไม่อยากเจอ2ตัวเนี่ย <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับผม
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ